เขาเขียนไว้เงี้ยมันทำให้เรานึกมันอาจจะไม่ได้ว้าวแต่ในความรู้สึกของเราของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเรารู้เลยว่า
อืม
ผู้ชายคนนี้ละเอียด
อืม
สมแล้วที่เขายิ่งใหญ่
ครับ
สมแล้วที่เขามีการวางแผนตั้งแต่ตอนยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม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 
มีความรักลูก
เป็นหัวหน้าครอบครัว
ถ้าเราเป็นลูกนี่เราก็สตันเหมือนกันนะโอ้โห
เออ เผลอๆเปิดเจอนี้ก่อนอาจจะไม่ขายก็ได้
ใช่อาจจะไม่ยุให้พ่อขายอาจจะเขาก็ไม่ได้ยุอยากได้เงินอะไรแต่คือที่เขายุให้พ่อขายเนี่ยเพราะเขากลัวว่าพ่อเนี่ยยังรู้เรื่องอยู่
เออ เออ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  ครับ
เดี๋ยวถ้าพ่อตายไปปุ๊บเนี่ยแล้วจะขายเท่าไหร่ล่ะ
อืมอืม อืม
800หรอหรือ 50,000หรอหรือ2 ล้านหรอคือเขาไม่รู้ราคาเขาก็เลยว่าที่ยุให้ขายเขาไม่ได้ว่าอยากได้เงินนะเพราะเขาก็มีกระตังลูกหลานอะไรเขาก็มีกระตังบ้านนี้มีเงิน
อืม ถูก อืมอืมอืม ครับ อ่า
แต่ที่เขายุให้ขายเนี่ยเพราะเขารู้ว่าพ่อเนี่ยจะตัดสินใจได้ดีพระเท่าไหร่จะขายให้คนไหนอย่างไรพระอันนี้เรียกว่าหลวงพ่ออะไร
ถูก อ่าอ่า ถูก
ในการต่อรองราคาอะไรเนี่ยคนที่เป็นพระก็จะรู้